สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครที่งบน้อยนะคะ แอดก็จะ มีให้ในท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะคะ ไม่กี่นาทีเองนะคะ 3 นาทีกว่าๆเองค่ะ งวดที่แล้วใครโชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามต่อกันในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยว งวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ ก็เดี๋ยวงวดนี้นะคะ อย่าลืมดูด่วนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ส่วน ช่วงนี้นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดก็ คิดถึงแฟนคลับและ FC ทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ นี่ก็เป็นงาน ที่แอดไปมานะคะเนาะเป็นงานพิธีเททองนะคะ พิธีเททองนะคะ แล้วก็แอดไปงานมานะคะ แล้วก็งวดนี้แอดก็มีตัวเลขนะคะ มาฝากแฟนคลับและ FC ทุกคนเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะเนาะรีบดูนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ ช่องส่องหวยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ นำคลิปเด็ดๆดีๆ มาให้แฟนคลับและ FC และก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแอดก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ ข้ามไปได้เลยนะคะเนาะเป็นแนวทางอาจจะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแอดก็จะไปหาซื้อไว้เหมือนกันนะคะ เผื่อว่าจะได้มีโชคนะคะ ไปทำบุญปีใหม่กันเนาะใช่ไหมคะ ส่วน งาน พิธีเททองนะคะที่ แอดไปนี่นะคะ ก็ วันที่แอดไปนะคะ ก็ แอด ได้ตัวเลขมานะคะ งวดต่องวดเลยนะคะ แอดก็ ไปไหว้พระนะคะ ไป หลายจุดเลยนะคะ เพราะว่า มีสายบุญนะคะ ที่ไปที่วัดนี้นะคะ เพื่อที่จะ ไปในงานนี้นะคะ ใครที่ดวงไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนก็จะไปกันนะคะ ส่วนตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่ตัวเองนะคะ มี ประมาณ 2-3 ตัวเองนะคะเนาะในท้ายคลิปนี้แหละค่ะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดนะคะ เดี๋ยวจะไปหา หลายๆที่มาให้ดูนะคะ ว่ามีที่ไหนเด็ดๆดีๆแอดก็จะไปติดตามให้นะคะ มีไม่กี่ตัว 312 612 12 33 แล้วก็ 24 นะคะ ส่วนใครที่ดูไม่ทันหรือว่ายังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเนาะแอดก็ได้มา งวดชนงวดเลยนะคะ แล้วแอดก็มั่นใจด้วยนะคะ อยากจะให้แฟนคลับ FC นะคะ ได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ